หม่าล่าไร้น้ำมันเจ้าแรกของประเทศไทย เป็นซุปที่ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน จุ่มกับน้ำซุปหม่าล่าแค่ 3 วิ 1 2 3 นี่ เทียนมี เทียนมีแต่ถูกไหมมี เปิดตัวแบบนี้ชุดแบบนี้ ก็รู้เลยว่าไอด้าจะพามากินหม่าล่าสไตล์จีน ตอนนี้ไอด้าอยู่ที่ร้าน Xixi Mala ย่านบรรทัดทองค่ะ เป็นหม่าล่าไร้น้ำมันเจ้าแรกของประเทศไทย
Xixi Mala Tang นะคะ เป็นอีกแบรนด์ในเครือของร้าน CQK หม่าล่าฮอตพอตค่ะ ซึ่งมีสาขา flagship store อยู่ที่ถนนบรรทัดทอง ทางร้านตั้งใจนำเสนอร้านในเครือของเราเป็นรูปแบบซีรีส์ที่ถนนบรรทัดทอง เพราะมีทั้ง CQK CC และวินทีค่ะ ซุปหม่าล่าแบบไร้น้ำมันที่เรียกว่าล่าฮูฮูเจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทยค่ะ ทางร้านจะมีให้ลูกค้าเลือกทาน 2 แบบค่ะ แบบที่ 1 หม่าล่าทั่ง ครบจบในถ้วยเดียวลูกค้าสามารถ DIY วัตถุดิบเองได้ค่ะ แบบที่ 2 ซุปล่าฮูฮู รสชาติจัดจ้านเผ็ดร้อน ต้นตำรับมาจากเมืองหนิงเซีย แตกต่างจากซุปหม่าล่าปกติที่จะเผ็ดชา แต่นี่คือเสน่ห์ของซุปล่าฮูฮูที่ unique ที่สุดในไทยค่ะ
ว้าววันนี้รักปกเป็นซ้อหวังค่ะ พามากินหมาล่าที่บอกเลยว่ารสชาติไม่ผิดหวังแน่นอนมาชิมซุปกันดีกว่า ซุปนัวไร้น้ำมันข้นกว่าหมาล่าทั่วไปที่ไอด้าเคยกินใส่เนื้อกันเลยดีกว่าเรามาเริ่มกันที่ 3 ชั้นคุโรบุตะของ CP กันเลยดีกว่าอุ้ยน่ากินมาก นุ่มแล้วก็แบบความหอมของน้ำซุปอ่ะมันเข้าไปกับเนื้อหมูที่นุ่มๆหมดเลยอ่ะ นี่แค่ยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มอ่ะกินแค่กับน้ำซุปอ่ะยังอร่อยขนาดนี้แล้วถ้าจิ้มกับน้ำจิ้มจะอร่อยขนาดไหนถ้าเราอยากจะได้น้ำจิ้มอะไรเราก็สามารถบอกพนักงานให้ปรุงให้ได้เลยหรือว่าถ้าอยากจะมีน้ำจิ้มตามสูตรของตัวเองก็สามารถเดินไปปรุงเองได้เลย หมูสไลด์จากหมูดำ CP คุโรบุตะ เข้มข้นขึ้นอ่ะความหอมของถั่วกับความหอมของงาครบรสมาก ตัวช่วยเพิ่มความอร่อยของมื้อนี้ก็คือหมูดำ CP คุโรบุตะที่มีความพรีเมียมทุกคำหอมฉ่ำได้ทุกที่ให้รสสัมผัสและรสชาติที่นุ่มฉ่ำกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ไม่ว่าจะทำเมนูไหนก็อร่อยอีกระดับความอร่อยของเนื้อหมูเกรดพรีเมียมที่สามารถเปลี่ยนมื้อธรรมดาให้กลายเป็นมื้อพิเศษได้ในทุกวัน พอชั่นที่นี่จะมีขนาดที่เล็กพอดีทานมากินที่นี่คนเดียวก็สามารถสั่งหลายๆอย่างมาทานได้แล้วคือราคาน่ารักมาก และอีกเมนูไม่สั่งไม่ได้ก็คือกุ้งปั่นซึ่งน่ากินมากเอาลงไปต้มกันเลย เนื้อกุ้งแน่นมาก เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเลือกใช้กุ้ง CP Pacific ที่มีความสดหวานเด้งกรุบ เป็นความหวานที่ได้จากธรรมชาติ สายกุ้งห้ามพลาดเลยกับเมนูกุ้งปั่น และจะพลาดเมนูนี้ได้ยังไงนี่ม้วนเบล แล้วเขาก็จะมีวิธีการกินด้วย คือเอาลงไปจุ่มกับน้ำซุปหม่าล่าแค่ 3 วิเท่านั้น นับไปเลยจ้ะ1 2 3 นี่น่ากินมาก ดูดซึมอบอุ้มน้ำซุปที่มีกลิ่นหอมขึ้นมาหมดเลย ฟินแบบคูณ 2 ไปเลย ร้อนๆอย่างเงี้ยต้องมีตัวช่วยดับร้อน Super Fruit Cup ที่เขายกผลไม้มาทั้งสวน ที่สำคัญคือหอมกลิ่นชาด้วย เมนูของทานเล่นเนี่ยต้องสั่งเพราะว่าระหว่างเรารอให้มันหายร้อนเนี่ยเราก็กินของทานเล่นไปเพลินๆ กินหม่าล่าเสร็จแล้วก็ต้องมาเติมความหวานให้กับชีวิตหมั่นโถทอดที่เสิร์ฟมาพร้อมกับนมข้นหวาน Xixi Mala ซอหวังว่าไม่ผิดหวังทั้งรสชาติคุณภาพและราคา ต้องมาลองกันนะ
Xixi Mala Tang นะคะ มีการขายแฟรนไชส์ค่ะ และจะขยายสาขาอย่างต่อเนื่อง และที่จะเปิดต่อไปคือสาขาภูเก็ตบนถนนป่าตองค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ Line Official หลัก Xixi Mala และติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากร้าน Xixi Mala Tang ที่ถนนบรรทัดทองด้วยนะคะ อยากให้ลูกค้าได้ลิ้มลองหม่าล่าไร้น้ำมัน รสชาติเผ็ดร้อนจัดจ้านเจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทยมาตรฐานและคุณภาพ CQK ค่ะ